ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม SayDay TV นะฮะเรามาอยู่กันในเกม Minecraft กับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาสร้างสะพานกันนะครับ ซึ่งผมว่าผมจะเล่นแบบว่าสร้างเมืองนะ ผมจะลองสร้างเมืองดูตรงเนี้ยผมได้สร้างบ้านลงไปแล้วนะ แต่ว่าผม
Okay.
ลืมอัดคลิปครับทุกคนต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ผมกด start recording ไปแล้ว แล้วก็มันไม่บันทึกให้ผมครับท่านผู้ชม อ่ะ EP นี้เอาเป็นว่าเราจะมาสร้างสะพานจากตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ป่าตรงนั้นกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการลง shader ที่มีชื่อว่า นี่นะ Silder 4.3.2 นะครับ ส่วนเวอร์ชันที่ผมได้ทำการเล่นเนี่ยเป็นเวอร์ชัน 1.18 นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะลื่นกว่า 1.17 เยอะนะ สังเกตจาก FPS อยู่บนซ้ายนะครับ ถ้าผมไม่ได้ใส่ shader เนี่ยมันจะลื่นกว่านี้นะ แต่ว่ามันเป็นที่ Java นะท่านผู้ชม วันนี้เนี่ยเราจะมาตกแต่งบ้านแล้วก็สร้างสะพานกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในบ้านก่อนนะว่ามันเป็นยังไงนะท่านผู้ชม นี่คือในบ้านนะครับ ก็จะมีเข้ามานะ ก็จะเป็นโต๊ะ craft กับโคมไฟเน่าๆนะ แล้วก็จะมีนี่มีทั่งตีเหล็กนะครับ มีสมุดโต๊ะ craft นะครับ แล้วก็มีเทียนด้วยนะ มีในส่วนของตัว กล่องเก็บของนะครับ แล้วก็มีพวกชั้นในห้องครัวนะ เป็นตู้เก็บของนะครับ แล้วก็มีตู้เย็นด้วยนะ นี่มีเตาอบไมโครเวฟ โต๊ะทำแผนที่ แล้วก็โต๊ะหั่นอาหารนะครับ แล้วก็มีเครื่องปรุงยานั่นเองนะ ซึ่งผมได้ทำการตกแต่งไปแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็คือตู้ไม้น้ำนะ นี่ ว้าว ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราไปทำการ ตกแต่งพื้นที่ข้างบ้านกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปสร้างสะพานใน เวลาทำอันนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมจะใช้เป็นบล็อก ผมไม่แน่ใจว่าบล็อกไม้กับบล็อก slab ตัวสีม่วงเนี่ยอันไหนมันจะสวยกว่า โอเค เราจะลองตกแต่งกับบล็อกสีม่วงดูนะว่ามันจะสวยแค่ไหนนะ ผมว่าไม่ค่อยสวยนะสำหรับ มันเข้ากับหลังคา เอาเป็นไม้ดีกว่า นี่ครับท่านผู้ชม ก็ นี่ ใส่ไปรอบบ้านเลยนะ ให้มันเป็นแบบทางขึ้นนะท่านผู้ชม ใส่ไปครับ ปุ๊บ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  ชิบชิบชิบ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค ประมาณถึงหลังบ้านแล้วกันนะ ส่วนข้างบ้านเดี๋ยวเราก็มาใส่ให้มันสวยๆกันดีกว่านะ ตรงนี้เนี่ยผมจะทำการสร้างฟาร์มต้นไม้ด้วยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างสะพานให้เสร็จก่อนแล้วกันนะ ผมมีโปรเจกต์ว่าผมจะทำเมืองขึ้นมานะ ผมไม่ค่อยชอบเล่นแบบเอาชีวิตรอดนะ เพราะว่ามันยุ่งยากนะท่านผู้ชม ปุ๊บแล้วก็ใส่ตรงนี้หน่อยประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศก็สวยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนสะพานเนี่ยผมว่าเราจะเริ่มสร้างจากตรงนี้นะ ก็ส่วนที่ผมจะใช้สร้างสะพานนะครับ นั่นก็คือ มีไม้นะครับ มีไม้แล้วก็ มีเสา ชึบ เป็นสะพาน สีม่วงนั่นเองนะครับ มีไม้มีเสาแล้วก็มีบันได สีม่วงให้หมดเลยนะมันน่าจะเข้าธีมนะครับ ชึบส่วนพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยผมได้ทำการถางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ ยังถางออกไม่หมดนะครับ เดี๋ยวมาทำต่อเลย เราทำการปรับระดับพื้นตรงนี้ให้มันเท่ากันสักนิดนึงนะครับเพื่อที่จะได้เอาสะพานเนี่ยลงมาตั้งได้นะ ประมาณนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวทำการถางพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับ
5 minutes later.
โอเค อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะถ้าเราไม่ใส่ shader เนี่ยมันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะสำหรับเล่นเกม Minecraft แบบเปล่าๆแบบ pure ๆเลยไม่มี shader มาผสมนะดูจากน้ำเนี่ยก็สวยงามมากแล้วนะสะท้อนกับบ้านนะส่วนถ้าเราปิด shader นะครับมันจะไม่สวยเลยผมบอกว่าไม่สวยเลยนะผมได้ทำการลงเป็น2 shader นะครับแต่อีกตัวหนึ่งมัน bug นะท่านผู้ชมมัน bug ก้อนเมฆเป็นเส้นผมก็เลยเอามาใช้อันเก่านะ ปุ๊บ นี่คือไม่มี shader นะจะเห็นได้ว่าแบบ เดิมๆ Minecraft เน่าๆ EP ก่อนๆที่เคยเล่นนะก็ไม่มีอะไรสวยงามเลยนะเกมปกติ นะครับก็ลื่นนะลื่นอ่ะส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมบอกว่าผมลงไปแล้วมันบั๊กนะก็คือตัวก้อนเมฆนี้ไม่รู้เขาแก้ยังนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ชึบ นี่นะครับที่ก้อนเมฆมันบั๊กแต่ว่าน้ำเนี่ยมันสวยกว่า ตัว shader นะมันแบบสมจริงอ่ะมันเป็นคลื่นนะแต่ว่าก้อนเมฆเนี่ยมันเนี่ยนะครับ มันบั๊กเป็นเส้น shader ก็ได้นะครับก็ลื่นอยู่นะไม่มีอะไร ที่แบบทำให้กระตุกนะครับส่วนตัวนี้ก็เก็บเคลียร์ของก่อน ชึบโอเคก็ส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็เสริมดินเข้าไปสักนิดนะ ชึบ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  โอเคประมาณนี้นะครับ ปั๊บ โอ้สวยสุดสุดไปเลยท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็นแบบว่าเวลาไปฟาร์มอะไรประมาณนี้นะส่วนบ้านก็อยู่กลางแม่น้ำนะครับขอบแบบติดทะเลเลยนะจากแม่น้ำก็มาออกแบบ ทะเลกว้างใหญ่เลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาสร้างสะพานกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมโอเคดูเหมือนจะมืดแล้วด้วยนะเดี๋ยวเราก็ต้องรีบไปนอนก่อนนะ
Okay.
สะพานเนี่ยผมจะสร้างเป็นสะพาน3บล็อกนะครับ ปุ๊บ แล้วก็ ชึบชึบชึบ แล้วก็ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ประมาณนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะที่ผมเคยสร้างไป โอเค ประมาณ ชึบ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็3บล็อกปุ๊บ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  ปุ๊บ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  ชึบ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  โอเคดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะมืดแล้วนะเดี๋ยวเราต้องรีบไปนอนก่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ากลางคืนเนี่ยมันดูอะไรไม่เห็นเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มงานกันต่อตอนเช้าครับท่านผู้ชม ของีบก่อน ผมเข้าบ้านไม่ได้อีก โอเคขอนอนก่อนครับท่านผู้ชม เย็นตอนเช้าครับ เช้าแล้วครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปสร้างกันต่อเลยดีกว่านะก็ บ้านของหลังน้อยๆของเรานะกลางแบบ กลางเขากลางป่าเลยนะ นี่ครับสะพานก็น่าจะต้องโค้งตรงนี้นะ น่าจะต้องทำตอหม้อเพิ่มนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราใส่ พื้นให้สะพานก่อนปึ๊บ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  แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่เสาตรงกลางนะเราจะได้รู้ว่าจุดกึ่งกลางเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับปึ๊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 บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณ ชึบชึบประมาณนี้นะครับสำหรับจุดกึ่งกลางสะพานนะ เราก็ ต่อบล็อกมา เป็น3บล็อกเหมือนเดิมนะ ปั๊บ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 ปึ๊บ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  แล้วก็ ปุ๊บ ชึบชึบให้มันเหมือนกับฝั่งนู้นนะครับ ชึบ ชึบชึบชึบ ก็ต่อบล็อกมา แบบนี้ครับสวยงาม แล้วก็ใส่เสาให้สะพานด้วยนะครับมันจะได้ดูดีนะ มีเสน่ห์เป็นของตัวเองเลยนะแบบสะพาน บล็อกม่วงอะไรประมาณนี้นะ ชึบ ส่วนเสาตรงกลางนะก็น่าจะตรงนี้นะ ปึ๊บ เอ้ยไม่ดิท่านผู้ชมเราจะต้องใส่ตรงขอบ เพราะว่าเราจะทำเป็นแบบมีหลังคาด้วยผมลืมขอโทษด้วย นี่เราจะต้องใส่ขอบตรงนี้ครับท่านผู้ชม ปั๊บปั๊บปึ๊บ แบบนี้เลยเราจะต้องทำเป็นขอบไว้ท่านผู้ชมมันจะทำให้สะพานเนี่ยมันมีความแบบโค้งมนนะสวยงามนะครับ ชึบน่าจะเป็นบล็อกนี้ เป็นเสาไม้นะเป็นสะพานแบบบ้านๆเลย ปึ๊บ ส่วนอันนี้ก็ รับแบบนี้แล้วก็ ประมาณนี้ เสาสี่เสาแล้วก็ตรงกลาง ตรงกลางก็ตรงนี้ดีกว่านะ จึ๊บ แล้วก็ลงมาในน้ำ มีสาลายเกะกะด้วย จึ๊บ โอเค ปึ๊บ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  ปั๊บ สวยงามครับท่านผู้ชม นี่ แล้วเราจะทำการใส่ตัวขอบไปนะ ขอบสะพานนะครับ ผมจะเอาเป็นสี ขอบสะพานน่าจะเอาเป็นสีขาวดีไหม ลองดูก่อน ว่ามันสวยไหมนะ ก็สวยอยู่ เอาสีขาวก็ได้ ใส่ขอบไปครับ ชึบชึบ แล้วเดี๋ยวหลังคาเรามาทำทีหลังนะท่านผู้ชม นี่นี่นี่ ครับ แบบนี้เลย นะครับท่านผู้ชม ว้าว ค่อนข้างสวยนะ ใส่ขอบไปครับ ปั๊บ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  แล้วก็มาบรรจบตรงนี้ แล้วก็เริ่มใหม่ตรงนี้นะ ชึบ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  ชึบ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  ปั๊บ ดูดีมีออร่าครับท่านผู้ชม มันจะทำให้แบบว่าสวยงามไปเลยนะปลาหมึกมาทำอะไรตรงนี้นี่ โอ้ สวยสุดๆ ชึบชึบชึบ ชึบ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  บรรจบตรงนี้ ปั๊บ แล้วก็ ขยับมา ปุ๊บ โอ้ย ทุบผิดบล็อก โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับ ตัว สะพานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้าง ในส่วนของ เดี๋ยวเอาแรมออกมาอันหนึ่งนะ ตัวหลังคากันนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ 1 2 3 4 เอาแบบ ไอ้โคมไฟมัน ไม่สูงเกินนะ ประมาณนี้ 1 2 3 4 5 นะครับ 5 5 แล้วก็ใส่แบบ 1 2 3 4 5 1 2 ชิป นี่คือเสาหลังคานะ ปั๊บ นี่ครับ ใส่เสาไว้ก่อน แล้วก็ ตรงนี้ 4 5 1 2 3 4 5 แล้วก็ตรงนี้อีก ชึบ โอเค แล้วก็ใส่หลังคาครับ หลังคาก็เป็นสีม่วงเหมือนเดิม ปั๊บ แล้วก็ใส่ไป ก็ลากมาเลย ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
6.5 hours later.
ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ดูดีไหม เดี๋ยวลองมองจากภาพมุมสูงนะครับว่าเป็นยังไง โอ้ค่อนข้างสวยเลย นี่ ว้าว สุดยอดไปเลยนะ ไม่เคยแบบเห็นอะไรที่มันสวยงามขนาดนี้เลยนะท่านผู้ชมในเกม Minecraft เนี่ย โอเคครับ แล้วเราก็ใส่รั้วให้สะพานด้วยนะ ป้องกันตกนั่นเองนะ ปุ๊บ ใส่รั้วไปครับ ตกแต่งรั้วก่อน ปั๊บ แล้วก็ เดี๋ยวตอนนี้เราจะแบบทำแบบบันไดลงไปนะ แบบบันไดลงไปเผื่อลงไปซ่อมสะพานหรือว่าไป maintenance พวกตอม่อต่างๆในน้ำนะ เอาแบบสมจริงหน่อยนะครับ ชึบ ปุ๊บ สร้างนะครับ ชึบ ใส่รั้วยาวๆไป สองข้าง รั้วมันจะต่ำกว่าระดับหน่อยนะ ชึบปุ๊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 บ ปุ๊บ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  ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ใส่แรมให้สะพานหน่อยนะ ก็ใส่กันมั่วๆเลย ไม่ต้องนับก็ได้นะ ใส่ไปเลย ปึ๊บ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมสำหรับสะพาน ในฝันของใครหลายๆคนนะ โอ้โห ค่อนข้างที่จะสวยเลย นะ เดี๋ยวเรามา ดูแบบอีกฝั่งหนึ่งดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ดูดิ โอ้แบบว่าโค้งมาจากบ้านแล้วก็ไปที่ป่าฝั่งนู้นนะ สะพานก็สวยมากนะข้ามแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้สะพานกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะ ฟีลแบบว่าออกจากบ้านนะปุ๊บ ชิปตื่นเช้ามาออกจากบ้านนะท่านผู้ชมแล้วก็จะไปตัดไม้ฝั่งนู้นนะ ก็เดินขึ้นสะพานนี้ไปได้เลยนะ นี่ เดินไหมครับสะพาน ตรงนี้นะ ว้าวแบบบรรยากาศนะโคตรสวยเลยครับท่านผู้ชม นี่สะพานก็ สวยนะ ดูดิ มีไฟนะครับ นี่นะ ก็ส่วนตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมว่าจะทำเป็นเสาไฟนะ ก็ น่าจะ ติดแบบนั้นตรงนี้นะ แล้วก็ใส่ ปั๊บโอเค แล้วก็ตรงนี้ก็ตกแต่งเป็นกระถางต้นไม้ด้วยนะ ใช้เป็นต้นนี้แล้วกันนะ แล้วก็ กระถาง โอเค โอเค สวยงามครับท่านผู้ชม แล้วก็ ตรงนี้ด้วย ปึ๊บแล้วก็ใส่แลมป์ใส่ดอกไม้ ปึ๊บ ใส่ แลมป์ ใส่ดอกไม้ ประมาณนี้ครับ ส่วนกระถางต้นไม้นะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนมาเป็นพวกดอกนี้ดู แล้วก็ปลูกต้นไม้ข้างสะพานนะแบบว่า สักตรงกลางแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่กระถางต้นไม้ตกแต่งไป ปุ๊บ ปุ๊บ ชึบ โอเคครับก็สวยงามเลยนะ แล้วก็เอาเป็นดอกอันนี้ดีกว่า หาจุดกึ่งกลาง ประมาณนี้แล้วก็ใส่ไว้ ปึ๊บ ปึ๊บ ว้าวโคตรสวยเลย ก็ประมาณนี้นะครับโอ้โห คือแบบว่าบรรยากาศดวงจันทร์ก็ น้ำสะท้อนกับไฟนะโคตรสวยเลย ปึ๊บแล้วก็ใส่ท็อตตรงนี้สักนิดนะครับป้องกันความมืด ชึบ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Minecraft EP 1 นะครับสร้างสะพานนะครับแล้วก็ตกแต่งบ้านนิดหน่อยนะก็ถ้าใครชอบนะครับอยากให้ผมเล่นต่อไปเรื่อยๆสร้างเมืองแบบนี้ขยายไปใหญ่เลยนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย